โค้งนี้แซงได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่รู้แต่ขอดูดตูดก่อนดูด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 ไม่ทันว่ะทุกคนเลย คุณกำลังมองหาร้านเติมเกมออนไลน์อยู่หรือเปล่าครับนี่เลย Red Potion เว็บเติมเกมออนไลน์และจำหน่ายบัตรเงินสดที่สามารถเติมได้ทุกเกมเติมเกม Racing Master ครั้งแรกผ่าน UID รับโบนัสพิเศษทันทีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ FC ช่องยามาตั้มแค่บอกว่ามาจากช่องยามาตั้มเติม Premium MP ราคาพิเศษเพียง 236 บาทเท่านั้นเติมง่ายเพียงแค่สมัครเลือกแพ็คชำระเงินรอรับยอดได้เลยไม่ต้องรอนานการันตีความปลอดภัยด้วยรีวิวจากลูกค้าที่พึงพอใจกว่า 2,000 คน Red Potion ตอบเร็วเติมไวไม่รอนานบริการประทับใจโลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้มที่นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Racing Master กันอีกแล้วนะครับผมรถใหม่ยังรีวิวไม่ครบเลยนะตอนนี้นะเดี๋ยววันนี้เรามา ดูเจ้า 570S ละกันนะครับผม McLaren 570S นะครับก็น่าจะเป็นรถโปรดของใครหลายๆคนเนาะเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยมันเป็นรถที่ performance point ในเกมเนี่ยเหมือนจะเยอะสุดในคลาสสมรรถนะนะครับผมซึ่งเราสามารถเข้าไปดูด้วยวิธีการเข้าไปที่ถ้วยตำนานนะครับเรากดเข้าร่วมนะตอนนี้ทีมสมรรถนะเปิดแล้วนะครับ เข้าไปดูใน performance point ได้นะครับเพราะว่ารถทุกคันจะเป็น 5 ECU หมดเลยนะครับผมซึ่ง McLaren เนี่ยจะอยู่ที่ 909 นะครับ สำหรับคันอื่นนี่ยังไม่ถึง 900 นะทุกคน รถฟรีเนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงนะเพราะว่ายังไงก็ไม่ถึงแน่นอนนะครับ เพราะว่าเกมนี้ก็ pay to win อยู่แล้วเนาะ <laughs> รถฟรียังไงก็สู้ไม่ได้นะครับแต่ยิ่งรถม่วงยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะเดี๋ยวเราไปดูอีก3คันที่เหลือนะ Porsche 904 นะครับผมก็ใกล้เคียงกันมากนะครับกับ Porsche นะครับ Gallardo 897 นะก็ใกล้ๆเคียงกันนะเบนซ์ก็869นะครับก็จะมีแบบใกล้เคียงกันแบบใกล้เคียงเลยก็คือมี Gallardo นะครับมี 911 นะครับแล้วก็มีเจ้า 570S นะครับที่เป็น performance point เกือบเกือบ900 แล้วก็ 900 นิดๆนะครับผมซึ่งคันนี้เนี่ยถ้าแต่งเต็ม 5 ECU นะครับ McLaren 7 570S ที่ผมชอบเรียกชื่อรุ่นผิดจังเลยสำหรับ McLaren 570S นะครับผม 5 ECU จะอยู่ที่ 909 นะครับแล้วก็มันจะเด่นไปที่การเลี้ยวนะครับผม รู้สึกว่า มันจะไม่ได้ด้อยอะไรมากมายนักนะครับมันจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบรถ balance นะทุกคนไม่ได้แบบเลี้ยวดีแล้วทางตรงไม่ได้ทางตรงได้แต่เลี้ยวไม่ดีอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะมันออกแนวรถ balance มากกว่านะครับแต่ใครมันจะไปมี ECU ถึง 5 ใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่ไหม มันต้องใช้เงินเปิดค่อนข้างเยอะทุกคนนะมาดูดีกว่าว่าศูนย์ ECU อ่ะมันเป็นยังไงนะครับผม มันก็จะเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับผมก็ไปทางเลี้ยวกับดิฟมุมกว้างค่อนข้างเยอะนะครับความเร่งเนี่ยแต่งเต็มนะครับได้ 8.3 นะครับ ความเร็วสูงสุด 7.6 นะครับผมเลี้ยว 9.8 ดิฟมุมกว้าง 9.5 ดิฟมุมแคบ 8.9 นะครับผมคือดีทุกทางนะครับแต่ว่าไม่ได้สุดแบบว่าสุดจ๋าอะไรที่แบบว่าเป็นสีทองแบบระดับ S อะไรขนาดนั้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับสำหรับสเปคในเกมนะครับเวลาแต่งเต็มศูนย์ ECU นะครับผมก็ถือว่าเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มี 911 เนาะ 911 นี่ก็จะเนี่ยเห็นไหม top speed ไม่ได้ดิฟมุมกว้าง ได้ไม่ได้เยอะมากอะไรแบบเนี้ยก็ไปเด่นเรื่องเร่งอะไรเงี้ย แต่รถคันนี้ balance ครับผม balance ทุกอย่างเลยนะครับค่อนข้างดีนะครับผมเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้า 570S ดีกว่านะครับผมสำหรับแมคลาเรน ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องออกเสียงแมคคาเรนหรือว่าแมคลาเรนนะผมก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนี้นะใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกผมหน่อยละกันนะครับเป็นรถปี 2016 นะครับชื่อรุ่นว่า 570S Coupe ปี 2016 นะครับเป็น รถประเทศอังกฤษนะครับผม <laughs> ก็เพิ่งรู้ตอนรีวิวนี่แหละว่ามันเป็นรถอังกฤษนะฮะ เป็นเครื่องวางกลางขับหลังนะครับผมน้ำหนัก 344 กิโลกรัมนะครับผม 570S เนี่ยชื่อรุ่นเนี่ยมันก็ตรงกับแรงม้าเลยนะครับแรงม้า 570 แรงม้านะครับเป็นเครื่อง V8 3.8 ลิตรนะครับผมเทอร์โบคู่นะครับเปิดรอบอยู่ที่ 8,500 รอบนะครับเฮ้ยรอบก็ค่อนข้างสูงอยู่นะเพราะนั้นเวลาเราเร่งเนี่ยมันจะได้เสียงแบบค่อนข้างที่จะเร้าใจนิดนึงนะครับผมเร้าใจสุดๆไปเลยนะครับของแต่งมีอะไรบ้างนะครับผมไม่แน่ใจว่าเจ้านี่มีมีเหมือนกันครับผม มีชุดแต่ง wide body นะครับ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าต้องใช้แต้มแรกนะครับ 7,500 แต้มนะครับ บอกตรงลายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> แล้วแต่คนชอบนะถ้าเกิดว่าไปสตูดิโอก็น่าจะได้สวยกว่านี้นะครับ มี Top Secret ด้วยไม่ใช่ Top Secret ดิมันรถทอง <laughs> มันรถทองแต่มันไม่ใช่ Top Secret นะฮะเอ้ยแต่สีม่วงนี่ก็สวยนะฮะเราไม่ค่อยได้แต่งรถสีม่วงบ้างจริงๆนะครับใช้เป็นรถสีม่วงบ้างก็ดีเหมือนกันนะมันออกม่วงม่วงชมพูชมพูนะครับ นี่ใช้ได้ใช้ได้เอาสีนี้เลยละกันนะครับผม ยืนยันนะครับแต่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับล้อสีขาวครับค่อนข้างสวยพอสมควรเลยนะ HKS นะครับแล้วก็มีไอ้ตัวเจ้าอะไรเนี่ยคุรุมิเหรอผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าตัวอะไรนะครับ เห็นเด็กๆชอบอยู่เหมือนกันนะครับ นี่เสร็จสับเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่ว่า ผมว่า ผมจะเก็บ ECU คันนี้เพิ่มนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า อีก19ครั้งอ่ะอีก19ครั้งรถมันก็จะออกแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าแล้วรถคันนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสเปค ดีกว่าชาวบ้านเขาอ่ะนะครับผมก็เลยว่าจะเก็บ ECU เพิ่มนะฮะทุกคนว่าจะออกไหม <laughs> ผมว่าน่าจะออกนะ แต่ถ้าไม่ออกก็ไม่รู้ว่าจะยังไงอยู่เหมือนกันนะครับ โลที่ 84 ครับ มา ออกไหม สำหรับเจ้า McLaren 570S ออกไหมออกไหมออกไหมและแล้วรถที่ได้ก็คือ โอ้โห ได้ไป EVO มาโอ้โห ไม่ออกฮะออกเป็นคันอื่นนะ ได้ ECU EVO 3 มาครับทุกคน เสียดายเสียดาย <laughs> คันนี้ผมก็เก็บแต้มมาได้เก็บถ้วยมาได้ 1,659 ถ้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยดีกว่าเราก็จะได้แบบตึงๆนิดนึงนะเฮ้ยเซนโซเซชวนมาพอดี ไม่รับครับไม่ไปเพราะว่าเราจะชวนเข้ามา <laughs> เชิญมาเชิญมา เราไม่ไปกับเขาแต่ว่าเราจะชวนเขามานะครับอ่ะไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมดูซิว่าเราจะไหวไหมนะครับกับฝีมือการขับของผมนะฮะ <laughs> ย้ำว่ามันเป็นฝีมือการขับของผมนะฮะ ใครที่ติดตามก็น่าจะรู้อยู่นะว่ายามาตั้มขับรถไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ดูซิว่าตึงๆแบบนี้เจอ 1,600 1,700 นะครับจะไหวหรือเปล่านะจะได้ถ้วยมาเพิ่มไหมนะครับ ไปพร้อมลุยกันเลยดีกว่า อยู่กันที่เกาะซิซิลีนะครับผม มันแล้วครับ ไม่ค่อยได้ขับแบบนี้เท่าไหร่ มาครับผมอุ้ยเสียงแบบ เร้าใจมากทุกคนบอกเลย เร้าใจสุดๆโอ้โหเป็นไง โดนพาราเมล่าแซงไปแล้วครับผม
Push forward. We're gonna win.
รถเราไม่ได้เด่นอะไรนะแต่ว่า balance ได้อยู่นะครับ เราก็อาจจะไม่ได้ทางตรงนะแต่เราก็จะมา ได้แบบเขาเรียกอะไรอะได้ทั้งตรงได้ทั้งโค้งนะครับ โอเคสีม่วง สวยดีว่ะ เราก็ไม่ค่อยจะแต่งรถสีม่วง เนาะ
That's more like it. This is the speed I'm talking about.
นานๆแต่งรถสีม่วงก็ดีเหมือนกันเนี่ยสวยดีไปครับผม วิ่งมันอยู่วิ่งมันอยู่ โอเคไปครับ ตรงนี้โค้งแบบว่าโค้งตัวยูเยอะ โอเคสไตล์การขับก็ประมาณนี้นะทุกคน <laughs> เน้นขับเอามันนะครับ ไม่ได้ขับเอา ลายเลย
This will seal our win.
นะฮะ จริงๆมันต้อง drift แบบว่าเขียวกว่านี้นะมันถึงจะเร็วนะฮะ แต่ผมก็เน้นชัวร์ไง เน้นชัวร์เอาชัวร์ดีกว่า ไปโหเสียงแบบ เสียงอารมณ์เหมือนรถ 9,000 รอบเหมือนกันนะ ตอนขับครั้งแรกก็ไม่รู้หรอกว่ารถเป็นเทอร์โบนะครับ นี่เข้าเส้นไปแล้วครับผม ขับมันดีขับมันดีอุ้ยเวลาถือว่าดีนะ1นาที11วิตอนที่ขับ GTR ได้13วินะครับผมวิ่งไปภาคไปยังได้1นาที11ก็ถือว่ากำลังดีนะครับผม ดีกว่ารถทุกคันที่เคยขับมาเลยในคลาสสมรรถนะนะครับอันนี้ไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยมาดูด่านนี้กันบ้างครับผม ด่านนี้โค้งไม่เยอะนะครับ มาดูซิว่าจะทันชาวบ้านเขาไหมนะครับ มี GTR มาด้วยนะครับ ได้ลอง GTR แล้ว ไม่รู้มีเม็ดหรือเปล่านะมี IS7 ด้วย RS7 กับ GTR เนี่ยจะได้เปรียบตรงที่ว่าเขาแจก ECU เนาะ อาจจะสู้ไม่ไหว ลองดูครับ ไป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 โหดู RS7 มันไปดิเห็นไหม <laughs> เอาเรื่องจัด โอเค ไปดูตูนหน่อย ขอดูตูนหน่อยพี่ โอ้โหพี่กี่เม็ด เนี่ยพี่ไวมาก <laughs> ไวจริงไวจริง
We're already better. Stay on it.
โอ้โหไปฮะ โอเคตรงนี้ ไปครับ ไป เราเข้าดีกว่าเว้ย แต่ว่าเราน่าจะโดนดูดแล้ว
Maintain your speed. Don't let him catch up.
RS7 นายกำลังทำให้ฉันดูแย่ นายกำลังทำให้ฉันดูแย่นะโอ้โห <laughs> เอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริง โอ้เจอตึงๆครับจังหวะนี้
Your skills are truly unparalleled.
ไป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  โอเค ตอนเข้าโค้งนี่เราเหมือนจะได้อยู่นะ โอ้แต่ว่าผมก็อาจจะเข้ามุมในเกินอ่ะ จนความเร็วมันตกนะครับผม โอ้เอาเรื่องว่ะ
Hold firm. Maintain our advantage.
เอาเรื่องจัดนะครับ โดนรถฟรีตบหน้าแล้วตอนนี้ <laughs> โอเค องนี้แซงได้ไหม ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่รู้แต่ขอดูดตูดก่อนดูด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 ไม่ทันว่ะทุกคนเอ้ย ไม่ทันนะครับนี่ขนาดวิ่งดีแล้วนะยังไม่ทัน RS7 นะผมโอ้ถ้าเรามีเม็ดหน่อยนะบอกเลยว่าอร่อยแน่ <laughs> นี่เราไม่มีเม็ดไงโอ้พี่เกตตั้ง3เม็ดนะทุกคน นะ RS7 กับ GTR มันจะได้เปรียบตรงนี้แหละ อย่างคนที่เติม V4 V5 ขึ้นไปนี่ก็จะได้ GTR 3 เม็ดแน่นอนเนาะ อย่าง RS7 เนี่ยก็มีการแจกฟรีกันมาประมาณรอบ2รอบแล้วนะครับ นะแล้วยิ่งสุ่มได้ RS7 ไปอีกก็จะได้ ECU เยอะไปอีกนะครับก็ได้เปรียบไปอีกนะ รถใหม่มันจะไม่ค่อยได้เปรียบชาวบ้านเขาประมาณนี้แหละนะครับแต่ถ้า ECU เท่ากันนะบอกเลยว่า เรากินขาดแน่นอน <laughs> โอ้โหเสียดายเสียดายเมื่อกี้ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะป้าเจอ GTR เจอ Benz เจอ RS7 เจอ F-Type นะครับผม เอาเรื่องนะครับเจอ 1,800 อ่ะทุกคน มาด่านเอลด้วยโอ้โหมันแน่นอนครับดูซิว่ามันจะตึงขนาดไหน เราจะไหวหรือเปล่า GTR นี่ต้องมีเม็ด2เม็ดแน่นอนนะครับผม โอ้โหมา ดูซิว่าจะทันชาวบ้านเขาหรือเปล่า มีคันดีแลกมาด้วย มันแล้วครับอันนี้ ผมว่าน่าจะสู้ GTR ไม่ค่อยไหวว่ะ RS7 ก็น่ากลัวนะครับ ยังไง GTR นี่มีเม็ดแน่นอน มาครับผม สู้ขาดใจไป let's go let's go let's go โอ้โหดูมันออกตัวก็รู้แล้วว่ามันมีเม็ดแน่นอน โอ้โห ต้องใช้ฝีมือเข้าช่วยแล้วล่ะจังหวะนี้ โอเค ไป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  โคตรตึงโคตรตึง โคตรตึงจัดโคตรตึงจัดไปครับโอเค ไปไปไป โอ้ตามไม่ทันเลยว่ะ แต่ละคนที่ตึงๆทั้งนั้นเลยนะ ไปฮะ GTR ขอดูตูดหน่อยพี่ พี่ขอดูตูดหน่อย โอ้ ไปฮะ ไปฮะโอ้ว่าไงครับเซนโซเซ ได้ข่าวว่ารถมี ECU ครับโอ้โหเดี๋ยวเราดูมัน drift ดิ โอ้โห ทาง drift เมื่อกี้คือแบบโคตรสวยอ่ะ โอ้โหไป ฮะ
Let's give it the final push.
โคตรมันเลยเมื่อกี้ เอาเรื่องจ้าแต่ทุกคน ไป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  เย้ เฮ้ยเราเนียนกว่าเราเนียนกว่า ไปฮะ เอาความเนียนเข้าแรกครับจังหวะนี้ โอ้ไปฮะเราอันดับหนึ่งยังไงยังไงยังไงโอ้ยเกือบโดนแซงแล้ว โอ้โห ได้สถิติเวลาใหม่ด้วยครับเอาเรื่องว่ะโอ้ยเราชนะ GTR ได้นะ ก็ถือว่ารถนี้ทำมาดีอยู่นะทุกคนนะกดไลค์ให้ทุกคนเลยนะครับเฮ้ยเมื่อกี้ธงชาติประเทศอะไรวะ ไม่เคยเห็น โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง ดูดิแต่ละคันมีเม็ดเปล่าโอ้โหเซน4เม็ดอ่ะ my god โอ้โหนี่ก็3เม็ดนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องว่าแต่ละคันก็มีเม็ดนะครับแต่ว่ารถขับดีจริงทุกคน balance ง่ายดีไปอีกไปอีกอยากได้ด่านที่แบบทางโค้งแบบนี้แหละโอ้โหนี่แต่ถ้ารถเรามีเม็ดสักหน่อยนะ มันจะขับง่ายกว่านี้หน่อยอะนะครับ อย่างน้อยก็บวกอย่างละ 0.5 นะ ก็พอสูสีชาวบ้านเขาหน่อยนี้ขับ ต้องใช้ skill เยอะไปหน่อยนะ skill ปาก <laughs> ขับไปพากไปไม่รู้จะขับดีเปล่า ไป let's go โอ้โหแหววโห GTR ออกตัวไปโคตรเร็ว เอาไปไปไป โอเคอุ้ยชนไปแล้วไปไปไปเอาให้ทันเอาให้ทัน เย้ ต้องวิ่งให้เนียนจัดๆอ่ะถ้าไม่เนียนนี่คือแบบช้าเลยนะสนามเนี่ย เย้ ไปฮะโอ้โห ผมว่าผมเนียนแล้วนะ มีคนเนียนกับผมอีกว่ะ โอ้โห GTR 4 เมตรนะครับยอมเลย ไวจัด
Maintain your... Don't let your rival get close.
ไปแต่ผมยังไม่ยอมแพ้เว้ย โอ้โหก๊อต <laughs> ก๊อตชนไปแล้วไป ไล่บี้ GTR ครับ ไล่บี้ GTR ไป ได้ไหมเนี่ย ไม่ทันว่ะ ไม่ทัน GTR ครับผม <laughs> โอ้โหนิดเดียวนิดเดียวไม่ทัน GTR โอ้โหยอมเลยยอมเลย เอาเรื่องจัดครับผม แต่ถึงบอกว่าถ้าเรามีเม็ดถึงจะมันนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็มารีวิวกันให้ดูประมาณนี้นะครับผมก็ผมว่ามันเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยนะมันเป็นรถที่ดีมากๆสมควรแก่การสุ่มมากๆนะครับผมไม่เหมือน R32 R32 วิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมมันดีมากมันเจ๋งมากนะครับเป็นรถที่ทุกคนควรจะมีเลยแหละนะครับสำหรับ McLaren 750 เฮ้ย 570S นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยละกันเนาะที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับก็ฝากร้าน Red Potion ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย